โอ้โหคำถามนี้เดือดเลยหัวร้อนมากเลยยอมรับแบบผู้ชายผู้ชายเนี่ยว่า
คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรวมคอมเมนต์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะคะ เรามาที่คอมเมนต์แรกค่ะ มือใหม่ควรใช้ดัมเบลกี่โลครับ
มือใหม่เนาะโอเคอันนี้ต้องบอกก่อนว่าดัมเบลเบื้องต้นเนี่ยมือใหม่ของแต่ละคนเนี่ยจะมีน้ำหนักที่ไม่เหมือนกันแล้วแต่บุคคลเลยสำหรับมือใหม่นะผมแนะนำว่าให้เลือกเล่นน้ำหนักนะที่เล่นได้ต่อหนึ่งเซตเนี่ยประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า ครั้งจนหมดแรงนะครับอย่าเพิ่งไปฝืนมันจนแบบ แปดถึงสิบสอง ครั้งเหมือนทฤษฎีที่เขากล่าวมาในตามพวกยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับอันนี้คือผมแนะนำเบื้องต้นนะ
พี่ว่าท่าดัมเบล squat กับดัมเบล deadlift พี่ว่าท่าไหนดีกว่ากันครับในความคิดส่วนตัวของพี่
จริงๆแล้วสองท่านี้มันใช้กล้ามเนื้อแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้ว deadlift เนี่ยมันโดนกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยนิดหน่อยหลังขาเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยก้นเยอะแล้วก็ lower back เยอะแต่ถ้าเกิดเป็นท่าพวก squat อย่างเงี้ยจะเน้นตรงที่หน้าขาหลังขาก้นสะโพกแล้วก็หน้าท้องสองท่านี้จริงๆแล้วไม่มีอันไหนดีกว่ากันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ว่าเราต้องการกล้ามเนื้อมัดไหนมากกว่าครับ
กล้ามใหญ่เพราะใช้ยาใช่ไหมครับ
โอ้โหคำถามนี้แล้วก็คอมเมนต์นี้นะผมได้ยินมาค่อนข้างเยอะมากแล้วผมก็รู้สึกว่าเดือดมากผมจะชอบไปตอบคอมเมนต์ที่แบบแรงๆเลยนะไม่รู้ดิเห็นคอมเมนต์อย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบคนที่เมนต์เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่เคยใช้ยาหรือว่าบางคนเนี่ยได้ยินเขามาก็เลยเอามาพูดต่ออย่างเงี้ยผมมองว่าการใช้ยาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลมากกว่านะครับผมเคยเขียนบทความไปใน Facebook นะครับว่าการใช้ยาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยใช้แล้วแล้วกล้ามมันจะขึ้นเลยก็ต้องเข้าใจว่าใช้เพื่อทำให้เรายกหนักขึ้นไม่ได้แปลว่าใช้แล้วยกเท่าเดิมเนี่ยกล้ามมันก็ไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคอมเมนต์พวกนี้ผมไม่อยากให้มาเม้นเลยสมมติว่าเขาใหญ่เพราะยาเนี่ยเขาไม่ได้แปลว่าหุ่นแบบเขาเนี่ยจะได้มาง่ายๆนะบอกตรงๆมันต้ององค์ประกอบหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นคุมอาหาร cardio เล่น weight ให้หนักแล้วก็เข้มข้นมากๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันมีเรื่องของแบบแร่ธาตุอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะไปแบบ bias ใครหรือว่าไปคอมเมนต์ใครว่าแบบเฮ้ยใหญ่เพราะใช้ยานะครับอันนี้ไม่ควรเลย
ถ้าไม่มีเงินก็สร้างกล้ามไม่ได้
อืมความเข้าใจนี้มันเป็นความเข้าใจที่ผิดมากๆครับผมเพราะว่าเราก็อาจจะได้เห็นคนที่เป็นแบบสื่อต่างๆอย่างเงี้ยเช่นแบบยูทูบเบอร์หรือว่าจะเป็นคนที่ออกมาทำคลิปอย่างเงี้ยรู้สึกว่ากินอาหาร healthy รู้สึกว่าเฮ้ยต้องกินแพงแน่เลยอย่างเงี้ยผมอาจจะมองว่าแบบอาหาร clean อาจจะเป็นภาพลักษณ์ที่รู้สึกว่ามันแพงแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เคยเข้าพวกแมคโครหรือว่าซื้ออาหารมาทำเองเนี่ยจริงๆแล้วจะรู้เลยว่าเฮ้ยอกไก่ต่อหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยมันค่อนข้างถูกมากเลยต่อหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยก็จะตกประมาณสักเจ็ดบาทเองถึงแปดบาทนะครับปกติเขาจะซื้อเป็นโลเนาะโลนึงเนี่ยก็ตกที่เจ็ดสิบบาทจนถึงแปดสิบบาทอันนี้แบบลอกหนังแล้วด้วยนะลองคิดง่ายๆเลยนะเคยเห็นคนที่ใช้แรงงานไหมพวกกรรมกรนั่นแหละวันๆเขากินอะไรบ้างเป็นพวกแบบข้าวแกงแล้วก็เป็นแบบเคยเห็นเขาไหมเขาจะซื้อกระทิงแดงเหล้าขาวบางทีก็มีเลยเขาแค่แบกอย่างเงี้ยสุดท้ายเขามี biceps ที่ชัดมีหน้าท้องที่ชัด รู้สึกว่า lean ด้วยไม่ต้องมานั่ง cardio ด้วยเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยใช้พลังงานเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าที่เขาได้รับเข้ามานั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครอยากหุ่นดีเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเอาเรื่องเกี่ยวกับพวกเงินอย่างเงี้ยมาเกี่ยวข้องเลยดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะมีกล้ามที่สวยนะครับแนะนำว่าให้คุณลงมือทำทุกๆวันจะดีกว่านั่นเองครับ
ผมทำตามแล้วไม่เห็นได้ผลเลยครับ
คอมเมนต์ที่เข้ามาบอกว่าเออออกกำลังกายแล้วไม่เห็นได้ผลเลยเขาบอกว่าทำมาสองวัน <laughs> ผมต้องบอกตรงๆว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณต้องคิดอย่างนี้ก่อนว่าคุณกินมาทางชีวิตอ่ะคุณกินมากี่ปีนะครับคุณแบบกินมาเยอะมากเลยกินของที่แย่มากกินของทอดของมันของหวานอย่างเงี้ยแล้วคุณอยู่ดีคุณมาทำตามคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปผมหรือคลิปใครก็ตามเนี่ยทำมาแค่สองวันอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีทางได้ผลหรอกครับต่อให้คุณจะเล่นเวททั้งวันหรือว่าจะแบบ cardio ทั้งวันเนี้ยมันไม่มีทางได้ผลอยู่แล้วทุกอย่างจะต้องใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้อดทนนิดนึงนะครับแล้วก็ทำต่อไปถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ทำแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีการพัฒนาแสดงว่าเราต้องกลับมาดูแล้วว่าพลาดตรงไหนนะครับอย่าไปดันทุลังว่าทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตามกลไกร่างกายของมันอยู่นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำถูกต้องตามทฤษฎีตามกลไกของร่างกายเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการพัฒนาที่เร็วขึ้นนั่นเองครับ
คอมเมนต์อันสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้หลายคนถามเข้ามาเยอะมากค่ะ พี่ฮัทฉีดสเตียรอยด์จริงไหมคะ
พี่เคยฉีดนะต้องบอกตรงๆอันนี้เรายอมรับเลยแต่การฉีดในที่นี้เราต้องเข้าใจกับว่าเราฉีดไปเพื่อแข่งขันการแข่งขันเนี่ยต้องบอกตรงๆว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าใช้สเตียรอยด์เพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยสวยขึ้นแต่อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะว่าสเตียรอยด์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ร้ายแรงแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันคือตัวโกงนะจริงๆแล้วเนี่ยมันคือฮอร์โมนเพศชายนั่นเองครับคือเราฉีดเข้าไปเนี่ยเพื่อ boost ตัวที่เป็นเทสโทสเตอโรนเนี่ยให้สูงขึ้นทำให้เราเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่เลิกใช้มันก็จะเล็กลงอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยยอมรับแบบผู้ชายผู้ชายเนี่ยว่าเออผมเคยใช้แต่เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้ว่ามันใช้เนี่ยแล้วมันเป็นยังไงเราจะได้มาพูดต่อให้กับท่านผู้ชมฟังได้ว่าเฮ้ยเออมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะมันแบบมีเอฟเฟกต์อย่างนี้นะจะแนะนำว่าใช้หรือไม่ใช้ดีผมไม่เคยแบบมา anti ว่าคนใช้ยาเนี่ยจะต้องกล้ามโตเสมอไปคนที่ใช้ยาและกล้ามไม่โตก็มีเยอะแยะแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้นะครับผมไม่ค่อยแบบแนะนำว่าไปแบบบลัฟใครหรือว่าไป anti ใครว่าเขาเนี่ยใช้ยาเขาเลยกล้ามใหญ่นะครับอืม
ที่ถามมาค่ะ แบบบางอันเวลาพี่ฮัทเห็นคอมเมนต์พวกด้าน negative ด้านลบ พี่ฮัทรู้สึกยังไงบ้างคะ
เดือดเลยครับเดือดเลยหัวร้อนมากเลยถ้าใครสังเกตนะคือผมจะเข้าไปตอบเลยไอ้คอมเมนต์แบบชมผมอะไรเงี้ยผมก็จะเห็นนะแต่ว่าผมก็จะกดหัวใจอย่างเงี้ยเออชอบนะแต่ว่าไม่มีเวลาเข้าไปตอบแต่เมื่อไหร่ที่แบบกูเดือดเว้ยต้องเข้าไปเม้นเลยนะครับอย่างเช่นแบบคอมเมนต์ว่าแบบการที่จะมีกล้ามใหญ่นะครับก็คือต้องใช้ยาเงินยาเงินอะไรเงี้ยผมจะเดือดมากเลยคือเป็นความคิดที่แบบ negative มากๆแต่เราก็พยายามที่จะใจเย็นนะผมก็ตอบแบบเบาๆแหละแต่ว่าแบบเห็นพวกนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำคลิปแล้วก็มาพูดให้กับท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงแล้วเราก็แบบไม่อยากจะให้คิดแบบนั้นว่าเอ้ยการที่จะมีหุ่นที่ดีเนี่ยที่ผมได้นำเสนอไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าแบบมันจะต้องใช้ยา และเงินอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณมีแค่สองอย่างเนี้ยแล้วคุณไม่มีความรู้คุณไม่มีความพอดีแล้วคุณแบบนำไปประยุกต์ใช้กับร่างกายไม่เป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะมีหุ่นที่ดีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคอมเมนต์อย่างเงี้ยผมไม่อยากให้แบบเมนเข้ามาเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่กำลังดูคลิปอยู่ก็ได้นะครับผมไม่อยากให้คอมเมนต์พวกนี้เออมาเข้ามาแล้วก็มามองว่าเอ้ยไม่ต้องมาแบบมาปรับเปลี่ยนความคิดใครหรือว่ามาบัฟใครว่าเฮ้ยการที่จะมีหุ่นที่ดีจะต้องใช้ยาการที่จะมีหุ่นที่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเออคุมอาหาร cardio เล่น weight แล้วก็ทำมันอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับผมประมาณนี้นะฮะอืม
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้บ้างไหมคะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ชมคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะให้แชร์เข้าไปในแบบแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มของคุณเนาะก็หวังว่าคำตอบของผมเนี่ยแล้วก็เป็นคำถามของทุกคนที่ได้คอมเมนต์เข้ามาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะได้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนแล้วก็จะได้แบบรับรู้กันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความคิดอะไรที่แบบเรายังเข้าใจผิดอยู่เราก็ปรับความคิดสมัยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ยังไม่เคยลองกับตัวเองผมแนะนำว่าให้ลองกับตัวเองก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปฟังใครจนแบบเฮ้ยเขาบอกมาว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเราก็ไปเชื่อเขาซึ่งต้องบอกตรงๆว่าแต่ละทฤษฎีหรือว่าแต่ละท่าเล่นหรือว่าการกินแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับไม่ได้แปลว่าฟังผมแล้วเนี่ยแล้วจะเอาไปทำตามแล้วจะหุ่นดีทุกคนนะครับอย่าเพิ่งปิดบังความคิดหรือว่าความรู้ใหม่ๆนะครับควรจะแบบเปิดใจแล้วก็รับรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ดูนะครับผม ก็สำหรับปีนี้นะครับฮัทก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมช่อง Fit Design ของเรานะครับซึ่งช่อง Fit Design ของเราเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ YouTube Facebook Instagram ไลน์ อีกนะฮะก็ที่จะเป็นช่องทางต่างๆนะครับที่จะมอบความรู้ให้กับทุกๆคนนะครับแต่ละแพลตฟอร์มไปแต่ละแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยก็จะมีการนำเสนอเนี่ยที่แตกต่างกันไปถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากจะให้ฮัททำคลิปอะไรในปีหน้านะครับก็อยากจะให้คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับผมก็จะนำเสนอความรู้นะครับที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนได้เต็มที่ที่สุดนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน